ทำไมคนจะต้องเลือกรวมไทยสร้างชาติคุณธนกรมองยังไงฮะ
คือผมว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้พี่น้องคนไทยเนี่ยก็ก็ทราบนะครับว่า เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์สร้างผลงานไว้อย่างมากมายนะครับเราจับต้องได้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเลยถ้ามองด้วยใจที่เป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การเลือกตั้งไม่ว่า ไม่ว่าท่านยิ่งท่านบอกว่าพลเอกประยุทธ์ล้มเหลวไม่มีผลงานเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเพิ่มคะแนนให้กับพลเอกประยุทธ์คุณกำลังหาเสียงให้พลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย ทราบดีว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามาเพราะอะไรนะครับแล้วก็บริหารงานยังไง นะครับแล้วก็มีผลงานเหมือนที่ผมยกตัวอย่างนะวันนี้เนี่ยไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่มีการขยายโครงสร้างพื้นฐานขนาดนี้นั่นหมายความว่าเป็นการลงทุนนะครับการที่คุณจะบอกว่ากู้อย่างเดียวเป็นหนี้สาธารณะสิบล้านล้านเนี่ยเป็นวาทกรรมที่ใช้โจมตีท่านเลยนะครับเพราะว่าหนี้สาธารณะที่ออกไปพูดกันเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับหกล้านล้านนี่มันมาก่อนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับแต่สี่ล้านล้านเนี่ย คือเราดูแลเรื่องโควิดนะครับและก็ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับอันนี้คือคุณพูดตลอดนะครับแล้ววันนี้ผมเห็นตั้งแต่สภาอภิปรายต่างๆเนี่ยจะโจมตีท่านนายกว่า เก่งแต่กู้เก่งแต่กู้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ท่านก็จะกู้เองแล้วถูกไหมฮะแต่ของเรานี่กู้แล้วทำงานสร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองมากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วย พลเอกประยุทธ์นะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตที่เป็นผู้นำที่ประชาชนเนี่ยให้ ยึดมั่นนะครับและผมเชื่อว่าด้วยผลงานที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนด้วยนโยบายของรวมไทยสร้างชาติที่ที่ต่อยอดทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับและด้วยผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติทุกเขตนะครับที่เป็นอดีตสสถึง สี่สิบห้าสิบ คนนะครับและก็เป็นผู้สมัครที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับผมเชื่อว่าเราจะได้รับการเลือกตั้งอย่างแน่นอนและพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ผมผมถามย้ำเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ครับ
ของรวมไทยสร้างชาติใน หนึ่งพันแต่ตอนนี้ตัวเลขขั้นต่ำของหลายพรรคเข้าไป
ครับ
สามพัน ของพลังประชารัฐนี่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วนะสี่พันห้าพันนะ
คือคือคืออย่างนี้ครับผม
เราจะสู้เขาได้ไหมตัวเลขแค่ หนึ่งพันเนี่ย
ผมเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นนโยบายที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าพี่น้องสูงอายุเนี่ยได้หกร้อย
ครับ
เจ็ดร้อย แปดร้อยอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เราปรับมาทุกช่วงวัยได้ หนึ่งพัน นะครับซึ่งวันนี้เรามีผู้สูงอายุประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมงบประมาณไว้แล้ว สี่หมื่น ล้านบาทนะครับในการดำเนินการในปีหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเป็นนโยบายที่ทำได้จริงนะครับไม่ได้ใช้เงินมากมายคือทุกพรรคการเมืองผมเห็นว่าตัวเลข เจ็ดแปด ล้านก็มีสามล้านล้านของเพื่อไทยนี่สามล้านล้านเท่ากับงบประมาณรายจ่ายประจำปีเลยนะครับงบประมาณของเขาที่เป็นนโยบายนะครับแต่ของผมเองใช้เงินแค่ไม่กี่แสนล้าน
ครับ คือจริงๆก็อยากให้มากกว่านั้นแหละแต่ว่าก็ดูความเป็นไปได้ในโลกความเป็นจริงด้วยว่าจะเอาเงินจากไหน
แต่ว่าต้องดูความเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นถูกเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า การที่คุณจะต้องบอกแหล่งที่มาของเงินเนี่ยกกต.จะต้องเข้มงวดในการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับไม่ใช่คุณบอกว่างบประมาณก็มาจากเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็มีงบประมาณอันนั้นเป็นจินตนาการแล้วถ้างบประมาณมันไม่มีในขณะนั้นเศรษฐกิจไม่ดีไม่พังเหรอประเทศไม่ไม่แย่
อืม ครับ ครับ อ่า รวมไทยสร้างชาติพยายามจะวางตัวเองเป็นผู้นำอนุรักษ์นิยมแบบสุดโต่งขวาจัดไหมจากการอภิปรายจากการปราศัยของบรรดาหัวหน้าพรรคไล่คนออกไปอยู่นอกประเทศหรือแม้แต่ตัวท่านพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ยอมอะไรกับเรื่องราว
คือผมพูด
ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งจะต่างจากพลังประชารัฐ
ผมพูดอย่างชัดเจนนะครับว่าในหลักการเนี่ยในตัวของพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยผมได้อยู่ใกล้ชิดท่านนะครับ เราเนี่ยยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราบอกได้เลยว่าเราไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับคนที่จะต้องการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้อันนี้บอกชัดเจนเลยเพราะว่าเรายึดมั่นใน
ครับ แต่ไม่มีใครประกาศนโยบายยกเลิกนะครับคุณธนกรมีแต่บอกก็แก้
สถาบัน พิธีกรคุณพิธีกรคุณวรวิทย์ไปดูนะครับว่าตอนแรกบอกว่าจะยกเลิกนะครับพอตอนหลังคุณบอกว่าจะแก้
อ่า อ่า
นะครับซึ่งมันไม่มีความจำเป็นผมบอกได้เลยว่ารวมไทยสร้างชาติเราไม่สามารถที่จะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเหล่านี้ได้นะครับประเด็นที่สองก็คือว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองบางพรรคผมพูดก็ได้ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับมักจะออกวาทกรรมโจมตีบนเวทีการปราศัยทุกวันนะครับว่าพรรคเรานี่เป็นเผด็จการพรรคท่านเป็นประชาธิปไตยซึ่งมันไม่จริงเลย เราเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยพรรคท่านหรือเปล่าฟังแค่คนคนเดียวกระบวนการไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาท่านพูดในบนเวทีปราศัยเนี่ยท่านก็บอกว่าการปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยเรื่องจำนำข้าวต่างๆท่านบอกว่ามันเป็นผลพวงของการรัฐประหาร
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมตอบได้เลยมันมีการทุจริตจริงๆกระบวนการของปปชชี้มูลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ
พิพากษาจำคุกรัฐมนตรีทั้งหลายคน
อ่ะคุณธนกรเพื่อไทยเพื่อไทยไม่ได้อยู่บนเวทีนี้
เพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ย เอาอันที่แต่ผมฝากบอกไปด้วยนะครับว่าว่าบางครั้งเนี่ยการสร้างวาทกรรมโจมตีในสิ่งที่ไม่จริงเนี่ย
อ่ะโอเค ครับ ทีนี้คำถามผมก็คือตกลงพลเอกประยุทธ์เนี่ยพยายามจะวางตัวท่านเองเป็นผู้นำของฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้คนเทคะแนนมาที่ตัวท่านใช่ไหมนี่เป็นยุทธศาสตร์ของรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
ไม่ใช่ยุทธศาสตร์แต่เป็นตัวตนของท่านเลย
อืม
นะครับเป็นสิ่งที่ท่านยึดเหนี่ยวหัวใจท่านยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเราเดินแนวทางนี้ตลอดนะครับเราไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นด้วยบางเรื่องที่เด็กๆเขา ออกมานะครับแต่ว่าเราต้องยึดหลักไงครับเพราะบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆคุณไปติดคุกเพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าในเรื่องของการเกณฑ์ทหารก็เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วผมมองว่าบางอย่างเนี่ยกองทัพเองก็ต้องมีการปรับตัวสร้างความสมดุลให้ได้
ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรอกแต่มีจุดยืนแบบนี้ใครจะเห็นด้วยจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามก็มาเลือกรวมไทยสร้างชาติแค่นั้นเอง
ใช่